เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเล็งเห็นการเกิดแก่เจ็บตายของพวกเราทุกคนว่ามันเป็นทุกข์จริง การเกิดแก่เจ็บตายจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นทุกข์หรอก มันทุกข์ตอนมันมีความพลัดพราก มันทุกข์ตอนที่มันมีความไม่สมหวัง มันทุกข์ตอนที่มันเจ็บมันป่วย มันทุกข์ตอนที่มันคิดไม่พอคิดไม่เป็น ถ้าเราทำไปเรื่อยๆโดยไม่ต้องคิดให้มันทุกข์ทำให้ดีที่สุด ได้ไหมบอกได้ จำเป็นไหมที่เราจะต้องทำไปด้วยทุกข์ไปด้วย ไม่จำเป็นหรอก คือเราต้องยอมรับความจริงสามอย่าง อย่างที่หนึ่ง เรียกว่าบุญวาสนาบารมี อย่างที่สองนั้น เรียกว่าทาน เรียกว่าศีล อย่างที่สามเรียกว่าภาวนา บุญวาสนาบารมีดูเหมือนจะเป็นของเก่าแก่ที่ เราทำและสร้างสมอบรมเอาไว้ เป็นของเก่า ส่วนทานศีลนั้นก็เป็นสิ่งที่พวกเราทำอยู่ปัจจุบันนี้ ใส่บาตรบ้าง หยุดคิดกังวลเรื่องนู่นนี่นั่นบ้าง แล้วข้อที่สามภาวนาก็คือมีองค์ประกอบสองอย่าง อย่างที่หนึ่งก็สวดมนต์ไหว้พระ อย่างที่สองก็ทำสมาธิเท่านั้นเอง แล้วก็เป็นองค์ประกอบของชีวิตที่พวกเราทุกคน จะต้องต่อสู้กับมัน แต่ว่าบนความเป็นจริงแล้ว ถ้าเราเป็นคนชอบคิด ชอบคิดมาก ชอบกังวลมาก ชอบขี้โมโหมาก ชอบเอาแต่ใจตัวเองมาก ชอบไม่ฟังใคร ชอบชนะคนในบ้าน ถ้าเราชอบแบบนี้ก็เท่ากับเป็นบันได ที่จะ เดินขึ้นไปสู่ความทุกข์ที่รออยู่ แต่ถ้าเรามีความสงบ มีความรัก มีความเมตตา แล้วก็มีความอดทน มีความปล่อยวาง อันนี้ก็ เป็นบันไดขึ้นไปสู่ความสงบสุข เมื่อจิตของเรามีความสงบสุข กลับเรียกว่าเป็นบุญ คำว่าบุญแปลว่าความสบายใจ คราวไหนที่ เราเกิดความไม่สบายใจ เกิดความขัดแค้นใจ เกิดความไม่พอใจ เกิดความเจ็บใจ เกิดความน้อยใจ เกิดความเสียใจ เป็นทุกข์ เอ๊ะ ทำไมใจเรามันถึงไปชอบคิดแบบนั้น ทั้งที่รู้ว่าคิดแบบนั้นมันเป็นทุกข์ โชคดีนะพวกโยมไม่เคยคิดแบบนั้น โยมไม่รู้ว่าทุกข์เป็นยังไง บางทีเราไปทุกข์ถึงความไม่มี บางทีเราไปทุกข์ถึงโชคชะตาวาสนาบารมี บางทีเราไปทุกข์ถึงเพื่อนเพื่อนเข้าใจเราผิด บนความเป็นจริงที่เรียกว่าความสุขนั้นไม่ต้องเอาสิ่งอื่นมาปนที่จิตเรา ให้จิตของเรานั้นตั้งมั่นอยู่กับความสงบ ให้จิตของเรานั้นตั้งมั่นอยู่กับการมีสติ ตั้งมั่นอยู่กับเหตุกับผล เราอย่าไปหวังให้คนอื่นมาชมเราไม่มีประโยชน์อะไร แล้วเราอย่าไปหวังให้คนอื่นเนี่ยมาใส่ร้ายป้ายสีเราไม่มีประโยชน์อะไร จะดีหรือชั่วมันก็อยู่ที่ตัวทำ จะสูงจะต่ำมันก็อยู่ที่กรรมของเรา เพราะฉะนั้นพระพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านจึงตรัสไว้อย่างหนึ่งว่า ชีวิตคนเราที่เกิดมาบนโลกใบนี้ ถ้ามีความประเสริฐสามอย่างเกิดขึ้นที่จิต ชีวิตไม่มีตกต่ำ มีแต่สูงขึ้น สามประการที่พระพุทธเจ้าท่าน <coughs> ให้เรามีไว้ที่ใจนั้นคืออะไรบ้าง สามประการนั้นก็คือการให้อภัย มีเมตตา แล้วก็ยกโทษให้ เป็นสิ่งสำคัญข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ท่านบอกว่าให้ฝึกจิตของตนให้มีสติ ให้มีสมาธิ และให้มีปัญญา เมื่อจิตของเรามีสติ มีสมาธิ และมีปัญญาแยกแยะเหตุและผลได้แล้ว สติสมาธิและปัญญามันจะเป็นเครื่องกลั่นกรองจิตของเราไม่ให้ทุกข์ โยมทำยังไงจึงไม่ทุกข์บอกหลวงพ่อที่หลวงพ่อจะได้เอามาใช้บ้าง
ไม่คิด
ไม่คิด
ไม่คิดโกรธแค้นใคร ไม่คิดมาก
ไม่คิดมาก แม้ลูกเขาทำเป็นไม่สนใจเราก็ไม่คิดใช่ไหม
ไม่คิดค่ะ
แม้ลูกเขาจะวางเฉยกับเรา เขาไม่มีอินังค้างขอกับเรา เราก็ไม่คิด
ไม่คิดค่ะ
เพราะเราถือว่าเราเลี้ยงเขาโตแล้วใช่ไหม พ่อก็เหมือนกัน ถือว่าสอนแล้วเขาก็ไปทำต่อไปก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นข้อที่สามซึ่งเป็นข้อสำคัญมากในพระพุทธศาสนานี้ก็คือทำอย่างไร จิตของเราถึงจะหนักแน่นกับสิ่งที่เราเห็น กับสิ่งที่เราได้ยิน แล้วกับสิ่งที่เราคิด ถ้าจิตของเราหนักแน่นกับสิ่งที่เราเห็น กับสิ่งที่เราได้ยิน กับสิ่งที่เราคิด แยกแยะเหตุผลให้ได้หมด ชีวิตนี้ เท่ากันหมดมนุษย์ แม้จะขอทานกินไปวันวันหนึ่ง แม้จะมีธุรกิจท่วมฟ้าท่วมดิน มีเงินมากมายก่ายกองมหาศาล แต่ถ้าจิตไม่นิ่งจิตไม่สงบ จิตไม่อยู่ภายใต้อำนาจของ ความสงบแล้วจิตไปอยู่ภายใต้อำนาจของภารกิจและงานและหน้าที่ทั้งหมด ความทุกข์มันก็จะไหลเข้ามาที่จิตเราเป็นแถว จิตของเราจึงเป็นที่อยู่ของกองทุกข์ เมื่อวานนี้เราไปเจอหินเยอะมาก เป็นก้อนใหญ่ก็มีก้อนเล็กก็มี ก้อนใหญ่ๆมากโยมได้เห็นไหม
อืม
แล้วมันหนักไหม
หนัก
ถ้ามันอยู่ของมันเฉยๆเราไม่ได้ไปยกมันเราจะหนักไหม
ไม่หนัก
เพราะฉะนั้นปัญหาทั้งหมดบนโลกใบนี้ถ้าอยู่ที่เราไม่คิด โยมไม่ต้องบอกเขาหรอกให้ปล่อยเขาไป ถ้าเราไม่คิดอะไร เราไม่ได้ยกอะไร โยมเชื่อไหมว่าหินมันอยู่ส่วนหินของมันตั้งนานแล้วเชื่อไหม แต่ถ้าเราคิดไปยกมันเมื่อไหร่แล้วก็ หนักลำบาก ถ้าหลวงพ่อปีนไปนั่งบนก้อนมันยังลำบากเลย พอปีนไปปีนมาสักพักเห็นลูกตาลขึ้นมาอยู่ข้างๆ เพราะฉะนั้น การปีนนี้จะต้องก้าวหรืออยู่ๆมันลอยไปเอง
สองเก้า
ต้องก้าว ลูกทุกคน การทำความดีทุกชิ้นส่วนต้องก้าว ไป ต้องก้าวออกไป ต้องก้าวขึ้นไป ต้องก้าวไปแบบตั้งใจ ถ้าก้าวไปแบบไม่ตั้งใจนั้น มีสิทธิ์หล่นได้ การไปคราวนี้ ทำให้โยมเข็ดไปนานไหม
อ๋ออีกนิดนึงค่ะ
ฮะ อะไรนะ
พักหนึ่งค่ะดูแลสุขภาพก่อน
อ่า เห็นนะ โยม หลวงพ่อก็ไม่ไหวเหมือนกัน <laughs> ก็ต้องดูแลสุขภาพสักพักหนึ่งเหมือนกัน เพิ่งจะดีขึ้นวันนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเนี่ย ที่เราจะต้องก้าวขึ้นไป มีสามอย่าง อย่างที่หนึ่งเนี่ย โยมต้องเรียนรู้ว่าเราพร้อมหรือไม่พร้อมที่จะไป สอง การงานของเราเปิดช่องเปิดจังหวะเปิดโอกาสให้เราไปได้หรือไม่ สาม เราดูผลได้ผลเสียที่เราจะตัดสินใจออกจากบ้านมันต้องคำนวณก่อน เพราะมันต้องดูแลมันต้องรักษาสิ่งที่มีอยู่ ถ้าเราแยกตรงนี้ได้พิจารณาตรงนี้ได้แล้ว เราสามารถไปได้ทุกหนทุกแห่งก่อนที่เขาจะหามเราไป แล้วไม่มีวันได้กลับมาเลย โยมอาจจะเชื่อไหมว่าชีวิตของเราวันหนึ่ง ต้องจากลูกจากบ้านจากครอบครัวไปอย่างไม่มีวันกลับ เชื่อไหม เชื่อ วันนั้นจะมาถึงพวกเราทุกคน เพราะฉะนั้น เขาบอกให้คูณหารบวกลบคูณหารดูให้เรียบร้อยแล้ว รีบตัดสินใจทำสิ่งนั้น รอให้พร้อมมูลบริบูรณ์ทั้งหมดไม่มีพร้อม รอให้สมบูรณ์แบบทั้งหมดไม่มีพร้อม อย่างคุณปุ้ยงานเยอะมาก ลูกตาลงานก็เยอะมาก งานครอบครัวเขา ลูกเขา ธุรกิจการงานเขา แล้วเราไม่ได้หมายความว่าไปเนี่ย จะสบายไปแล้วลำบาก ไปวันสองวันก็ไม่ได้ แต่ไปนี่มันมีดีอยู่สามอย่าง หนึ่ง จิตของเรามันเปลี่ยนความจำเจ ซ้ำซากอยู่ที่บ้าน แล้วก็ไม่เชื่อว่าตัวเองจะต้องอยู่นั่งสมาธิกับหลวงพ่อถึงตีสามได้ ก็ไม่น่าเชื่อนะ โยมก็ทำได้ แล้วอันที่สอง เราได้เห็นสิ่งแปลกประหลาดมาก อย่างยกตัวอย่างเช่น เราไปทำพิธีลอยกระทงที่สะดือแม่น้ำโขง เป็นสิ่งอัศจรรย์อย่างหนึ่งนะ เราไม่มีโอกาสที่จะมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์นำไปแบบนั้นนะ แล้วเชื่อว่าพวกลอยกระทงทั้งหมดไม่มีใครมีหลวงพ่อนำสวดและทำพิธีอย่างนั้น อันนี้เราคิดเอาเองอาจจะมีก็ได้ แต่ว่ามันเป็นยากมาก ข้อที่สองเนี่ย การที่เราขึ้นไปถึงถ้ำนาคา ซึ่งทั้งปีนทั้งโหนเชือกทั้งคลานขึ้น แล้วทั้งปีนขึ้น แต่ว่ามีหลวงพ่อไปด้วย พวกที่คลานขึ้นปีนขึ้นไปถึงก็มองมองมอง แล้วก็ถ่ายรูปก็กลับ แต่เรากลับได้สวดมนต์ในนั้น กลับได้ทำพิธีตั้งจิตในนั้น แล้วกลับได้อธิษฐานจิตในนั้น อาจจะมีทัวร์อื่นที่มีพระนำไปแบบนี้ แต่ก็ยากมาก ถ้าเขาไปดูดูแล้วก็กลับมามี แต่ไม่มีอะไรไม่ได้อะไร แต่เราได้ไปเดินตามรอยที่หลวงปู่เสา หลวงปู่มั่น และหลวงปู่สิงห์ ท่านเดินไปอธิษฐานจิตบนนั้น อ้อ พระอริยะเจ้าทั้งหลายเนี่ย ท่านไปค้นหายังไงลึกลับอย่างนั้นเนาะ แปลกมาก แล้วเดินขึ้นง่ายเหมือนที่เราไปไหม ไม่ง่ายเลย เพราะไม่มีบันไดไม่มีเชือกสำหรับโหน แล้วซอกแซกไปอย่างนั้นถึงไปอยู่ในถ้ำบนนั้นไปปฏิบัติธรรมอยู่บนนั้นอย่างอุกฤษอุกรัง ท่านไม่มีภาระไม่มีอะไรเลย ท่านจึงไปอยู่อย่างนั้นได้ นั่นคือภาระของท่านที่ท่านจะค้นหาทางออกจากทุกข์ เรายังมีคนทำบันไดขึ้นไปให้เราบ้าง มีคนไปมัดเชือกให้เราได้โหนขึ้นไปบ้าง มาถึงนี้เช้าเปิดดูโทรศัพท์ มีโยมสารทิศทิศทั้งสี่เขาดูในเฟซ บอกหลวงพ่อไปตรงนี้ไม่ชวนเลย <laughs> หาเรื่องให้หลวงพ่อปวดหัวอีกแล้วเนี่ย แล้วมันจะให้มันลงชวนเข้าไปอีก ถ้าหลวงพ่อไม่ไม่ไปนะ ไม่ทำพิธีเหมือนที่พาลูกไป แล้วเขาว่ารักลูกศิษย์ไม่เท่ากัน แล้วหลวงพ่อก็ให้เขาชูนิ้วขึ้นมาอย่างนี้ถามว่านิ้วมันเสมอเท่ากันไหม เท่าหรือไม่เท่า แล้วโยมเกลียดนิ้วไหน
รักทุกนิ้ว
รักทุกนิ้ว เหมือนกันหลวงพ่อก็บอกรักทุกคนแหละลูก แต่ว่านิ้วสูงไม่เท่ากันนะแต่ อ่า แล้วต่อมาอีกสำคัญมาก หลังจากลงจากนาคานาคีแล้ว เราก็แสนจะเหนื่อยลำบาก เราก็ไปทำพิธี มอบธงให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ให้เขาเอาไว้ว่าธงที่เป็นเส้นชัยในการดำเนินชีวิตประจำวัน ไว้กับหน่วยงานต่างๆ เมื่อเราทำพิธีนั้นเสร็จแล้ว เราก็ก่อนทำพิธี หลวงพ่อได้พูดอะไรไหม พูดเรื่องอะไร เสร็จพิธีแล้วเราก็เดินต่อหน่อย เดินไม่ไหว ต้องขึ้นรถ <laughs> อ้าว เดินไป เดินไปนู่น อ้าว อันนี้มันร้านลูกศิษย์เราเนี่ย บ้านนั้นหลวงพ่อเคยไปดอนไปกินอยู่นั่นน่ะ บ้านที่หลวงพ่อแวะไปกินชาน่ะ
อ๋อ บ้านแม่แสง
เออ บ้านแม่แสงอ่ะ อ้าว มึงอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย เออแวะไปฉันชาหน่อย แล้วก็ขึ้นรถตามไป ไอเราก็นึกว่าจะถึงแล้วก็ลงเดินโอ้ อย่าเดินมันไม่ได้นี่มันฉีกไปหมดแล้ว แล้วพอมาถึงวัดทำสมาธิเมื่อเช้านี่อ้าวครับดีขึ้นแล้วเพราะฉะนั้น ร่างกายของเราต้องมีความรีแลกซ์ ร่างกายของเรานั้นต้องรีแลกซ์หน่อย แล้วไปปรับร่างกายของเราโยมโชคดีตัวผอมไม่ค่อยหนักแล้วก็เดินเบาสบาย แล้วสงสารแม่รีก้อนใหญ่นะ โอ้โหก้อนใหญ่มากเลยก้อนเนี้ย เพราะนั้นเธอก็ไม่ยอมนะ เราอยู่ตีสามก็อยู่ตีสามเป็นยังไงเป็นกัน ในที่สุด พระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสถึงเหตุการณ์สำคัญนี้ว่า วิริเยนะทุกขมัจเจติ คนเราจะก้ามข้ามจากความทุกข์ไปได้ ล่วงความทุกข์ไปได้ต้องมีความเพียรมีความพยายาม มีความอดทน ถ้าโยมไปยอมนั่งนอนแก่ตายในบ้าน ยอมนั่งนอนแก่ตายกับธุรกิจ ยอมนั่งนอนตายอยู่กับลูก ยอมนั่งนอนตายอยู่กับสามี ยอมนั่งตายอยู่กับลูกกับหลาน ตายฟรีอยู่ในนั้นจริงๆไม่รู้ทิศทางออกจากกองทุกข์ ไม่รู้ทิศทางของการสร้างบารมี เมื่อจิตออกจากร่างปุ๊บ โยมพบาลถามว่า เคยไปจำศีลไหม แล้วเราจะตอบยังไงอ่ะ เคยมันก็เคยบ้างเล็กน้อย โยมพบาลถามว่า เคยไปนั่งสมาธิไหม ทุกครั้งที่นั่งสมาธิก็ไม่ได้มีความตั้งใจอะไรมีแต่ง่วงมีแต่เจ็บ มีแต่ ฟุ้งซ่าน จิตมันก็เลยไม่ได้นั่นอะไร เพราะฉะนั้นเราทุกคนเนี่ย ถ้าเราไม่มีสติไม่มีสมาธิในการที่เราจะ สร้างสมอบรมบารมีมันก็เป็นเรื่องยากเขาก็จับโยนลงกระทะทองแดง ความเป็นจริง ในตำราเขียนมาในคำสั่งสอนเขียนมา หลวงพ่อดูเหมือนไม่ค่อยเป็นธรรมเท่าไหร่กับผู้หญิง ด่าสามีเนี่ย มันถึงขั้นตกนรกเลยยังไง ด่าสามี เอาแล้วที่สามีมันด่าเราล่ะ เรามันไม่ตกบ้างเลยดักไม่เขียนไว้ เออหลวงพ่อก็เลยว่าทำไมเขียนแบบนี้แล้วก็มารู้ที่หลังอ๋อ ผู้ชายเขามีโอกาสบวชเป็นพระ นี่มันได้เปรียบตรงนี้เอง พอบวชเป็นพระปุ๊บเนี่ย ชื่อมันอยู่ในทำเนียบ เพราะใครมีลูกชายเมื่ออายุยี่สิบปีแล้วต้องให้บวช เพราะการบวชต้องทำอานิสงส์ไว้ถึงสามประการ ประการที่หนึ่งเนี่ย บวชพระเนี่ยแทนคุณพ่อคุณแม่ เพราะฉะนั้นในบ้านบางทีเขาเรียกเมียว่าแม่เหมือนกันนะ คุณเอสเรียกยังไงที่บ้าน เรียกเมียว่ายังไง
ก็ก็เรียกชื่อนะครับ เรียกแม่บ้างก็ แล้วแต่โอกาส แล้วแต่สถานการณ์
เออ แล้วแต่อารมณ์นะ
ครับ
เออที่เรียกแม่นั้นก็คือเรียกแทนลูกไม่ได้เรียกเองว่าแม่หรอก
ครับ
เออ
เรียกตามลูก
เรียกตามลูกอืม แม่อย่างนู้นแม่อย่างนี้อ้อเพราะฉะนั้น การที่เรามีบุญเนี่ย ได้บวชเนี่ยมันตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ก็เท่ากับตอบแทนเขาด้วย มีโยมคนหนึ่งแกมีเมียร้ายมาก แต่เมียแกตายไปไม่ตกนรก ทั้งที่ร้ายมากร้ายกับ แม่ผัวร้ายกับนู่นกับนี่กับนั่นหมดตายไปไม่ตกนรกนี่ในวงการพระเลยถามกันว่า นางสุชารินีเนี่ยทำไมเป็นคนเหี้ยมโหดทารุณทำไมตายไปไปขึ้นสวรรค์ เขาแต่งงานกับคนที่บวชปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เสร็จแล้วบุญกุศลนั้นคุมไปถึงเขา ขนาดเขาร้ายกับสามีเขายังไงสามีเขาไม่เคยปริปากเลย ว่า แม่อย่างนู้นแม่อย่างนี้แม่ทำไมเป็นแกจะนั่งเฉย เพราะฉะนั้น ในบ้านจึงมีพระอยู่สององค์ องค์แรกที่สำคัญมากในบ้าน เขาเรียกว่าแม่พระลูกเคยได้ยินไหม แม่พระคือใคร
ภรรยา
คือภรรยา แล้วพ่อพระคือใคร
สามี
สามี พุทธบริษัททั้งหลาย ระหว่างแม่พระกับพ่อพระนี่เกิดอารมณ์เสียต่อกันแล้วบ้านแตกหรือไม่แตก <laughs> เรื่องใหญ่ไหม
เรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่มากเพราะฉะนั้นวิธีการต่อสู้ระหว่างแม่ทั้งสองคนเนี่ยนะ ถ้าแม่หนึ่งขึ้น พ่อต้องหยุด ถ้าแม่หยุด พ่อขึ้นแม่ต้องหยุด ทีนี้บางพ่อเนี่ย หยุดเท่าไรก็ไม่สนใจ เราจะนิ่งขนาดไหน จะร้องไห้ขนาดไหนก็ไม่มีทาง ที่จะเห็นใจเรา น่าเบื่อหน่ายมาก เพราะฉะนั้น บางบ้าน พ่อจะเงียบขนาดไหน พ่อจะนิ่งขนาดไหน แม่ก็ไม่เคยสนใจ แม่ก็ไม่เคยนิ่งตาม ด้วยเหตุนี้ พ่อพระแม่พระในบ้าน ปานนั้นพ่อพระแม่พระในบ้านเนี่ย ยังเป็นพระอรหันต์ของลูกอ่ะ พ่อแม่จะร้ายยังไงก็เป็นพระอรหันต์ของลูก เพราะ พ่อแม่ไม่เคยคิดร้ายกับลูก ไม่เคยเห็นลูกเป็นพิษเป็นภัย ลูกจะทำกรรมทำหนักทุกข์อยู่ในคุกในตารางขนาดไหน พ่อแม่ก็รักก็เป็นห่วงตลอดเวลา โดยเหตุนี้ การที่เราได้มีโอกาสออกจากบ้าน ไปสร้างบารมี ไปสร้างบุญกุศล ไปสร้าง ผลแห่งธรรม ให้เกิดให้มีขึ้นในจิตนั้น เป็นเรื่องง่ายหรือเป็นเรื่องยาก
ก็ไม่ง่ายไม่ยาก
เป็น ก็ไม่ง่ายไม่ยากถ้าเรามีเวลาไป ทีนี้ประมาณสักเดือนใดเดือนหนึ่ง ถ้าลูกตาลเขาจัดปฏิบัติโยมต้องมาด้วยนะ ก็จัดไม่นานหรอกสองสามวันเอง แล้วก็พากันมาปฏิบัติที่รีสอร์ทของคุณปุ้ยเนี่ย แล้วเราก็มา มาทำจริงหรือทำเล่นถ้ามาแล้ว
จริง
ต้องทำจริง ทำจริงมีอยู่สามอย่าง นั่งคุยกันจริงๆ แล้วก็มานอนจริงๆ แล้วก็มาปฏิบัติจริงๆนะเอาจริงแบบไหน
ปฏิบัติจริงๆ
เอามาปฏิบัติจริงๆ คือการมาปฏิบัติเนี่ย มันต้องมีหลวงพ่อต้องต้องค่อนข้างดุหน่อยนะ แล้วต้องต้องค่อนข้างตีขอบหน่อย เพราะเราเรียกว่าเรามาปฏิบัติ คือไม่มาทำตามอารมณ์ของจิตเรา คำว่ามาปฏิบัติ คือมาทำจิตของเราเนี่ย ให้อยู่ในขอบ อยู่ในเขต จิตของเราจะได้ปฏิบัติธรรม แล้วจิตเราจึงจะสมควรแก่ธรรม เพราะฉะนั้น ธรรมในพระพุทธศาสนาที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านประทานไว้ให้กับพวกเราทุกคนนั้น เป็นธรรมที่เป็นเครื่องออกจากทุกข์นั้น เราต้องปฏิบัติจริง เมื่อเราปฏิบัติจริงแล้วเราจึงจะได้ ของจริง เราจึงจะเห็นจริง ในการปฏิบัติจริงนั้น ธรรมถึงจะเกิดมีแก่เราทุกคน เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมทั้งหมด ต้องเป็นธรรมที่เป็นจริงทุกประการ